ไอ้รูปนั้นมันก็เป็นรูปผู้หญิงเซ็กซี่ทำไมมันอกหักมันต้องเลี้ยงเหล้าเราด้วยเสียทั้งแฟนเสียทั้งเงินเสียทั้งความเป็นชายแม่งโคตรแย่เลยจำเสียงได้แม่นเลยสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงความชิบหายของผู้อื่นคือความรื่นเริงของเราอะไรคือความชิบหายของผู้อื่นและอะไรคือความรื่นเริงของเรายกตัวอย่างเช่นเวลามีงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่พวกนี้ก็จะเป็นความรื่นเริงของเราในงานก็จะมีมีเหล้ามีเบียร์แล้วก็มีเนื้อเยอะแยะเลยนี่แหละคือความรื่นเริงของเราและความชิบหายของผู้อื่นคืออะไรความชิบหายของหมูความชิบหายของวัวควายไก่ปลาคือทันทีที่มีการแจกซองไอ้พวกนี้รู้เลยสักพักกูตายแน่ก็นี่แหละความชิบหายของผู้อื่นคือความรื่นเริงของเราแต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะมันยังมีอย่างอื่นอีกตอนเด็กผมเคยเอาหนังสติ๊กไปยิงนกมันก็ตายผมก็เอาไปให้แม่ผมแม่ผมก็เอาน้ำร้อนลวกแล้วก็ทอดให้ผมกินตอนนั้นผมมีความสุขมากเลยแต่พอมาคิดตอนนี้แล้วเออนกนั่นมันอาจจะกำลังหาหนอนไปให้ลูกมันกินก็ได้ผมก็ไปฆ่ามันลูกๆมันอาจจะตายยกรังแล้วก็ได้ผมมาคิดตอนนี้แล้วก็รู้สึกแบบความชิบหายของผู้อื่นคือความรื่นเริงของเราจริงๆพอผมโตขึ้นมาอีกนิดผมก็ถึงวัยที่ต้องไปโรงเรียนเอ่อระหว่างทางไปโรงเรียนมันก็จะมีท่อแล้วในท่อนั้นก็จะมีโคลนแล้วก็ไอ้นั่นน่ะปลาซักเกอร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย <laughs> ระหว่างทางไปโรงเรียนผมก็โดดเรียนแล้วก็มาจับปลาซักเกอร์ <laughs> ในท่อนั่นแหละ โอ้โหโคตรมีความสุขตอนนั้นหรือบางวันไม่ได้โดดเรียนแต่ว่าตอนกลับจากโรงเรียนก็มาจับปลาซักเกอร์นี่แหละตัวก็เต็มไปด้วยโคลนแล้วก็กลับบ้านนะทุกวันเลยแทบทุกวันเลยตอนนั้น มันมากแต่ว่าพอมาคิดตอนนี้เราก็รู้สึกว่า <laughs> ทำไปทำไมวะเนี่ยแต่ถ้าเราลองมองอะไรที่มันใกล้ๆตัวเราเช่นดูเพื่อนเราก็ได้เวลาที่เพื่อนเราลื่นล้มอะไรเงี้ยเราก็จะหัวเราะก่อนใช่ไหม ส่วนเพื่อนเราก็จะเจ็บ นี่แหละความชิบหายของเพื่อนก็คือความสนุกของเราเช่นกันอย่างเวลาที่มันอกหักอะไรเงี้ยเราก็จะหัวเราะเยาะมันใช่ไหม <laughs> แล้วก็ให้มันเลี้ยงเหล้าเออ ทำไมมันอกหักมันต้องเลี้ยงเหล้าเราด้วยเราสิต้องเลี้ยงมันเออแต่เวลามันอกหักมันก็ต้องเลี้ยงเรานะแฟนก็เสียเงินก็เสียพอดื่มจนน็อกก็โดนเอาตูดอีกเออเสียทั้งแฟนเสียทั้งเงินเสียทั้งความเป็นชาย <laughs> เออแม่งโคตรแย่เลย <laughs> ความชิบหายของผู้อื่นคือความรื่นเริงของเราแต่เวลามันเกิดกับเรามันจะเป็นอะไรที่แย่มากโคตรจะแย่เลยผมเคยเป็นเณรบวชอยู่ในวัดตอนยังเด็กบวชตอนที่ยังเด็กมากเก้าขวบเองมั้งก็บวชเป็นเณรอยู่ในวัดในวัดนั้นก็จะมีเณรเกเรไม่ได้หมายถึงเกเรแบบเป็นเกย์นะแต่ว่ามัน เกเรชอบบูลลี่คนอื่นมันโดนบูลลี่บ่อยมากเลยตอนนั้นผมเป็นเณรน้อยตัวเล็กๆผอมๆแห้งๆตัวบางๆไงแล้วก็โดนบูลลี่สารพัดสารพัดจะเจอบอกเลย ผมเคยโดนเอาหมามุ้ยมา เทใส่บนที่นอนมันเรียกว่าอะไรนะมาทามาทาเอาไว้บนที่นอนหมามุ้ยนะมันมันทาไว้บนหมอนผมอะที่เรานอนมันจะเป็นไอ้นั่นอะเป็นโรงเป็นโรงใหญ่ๆแล้วก็มันก็จะมีเณรเยอะแยะเลยเป็น เจ็ดสิบแปดสิบคนนะไม่ถึงนะ สามสิบสี่สิบคนสี่สิบห้าคนมั้งนอนรวมๆกันอยู่มันจะมีสองฝั่งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาผมนอนอยู่ฝั่งขวา เออ แล้วก็มันจะมีเณรเกเรที่นอนอยู่อีกฝั่งนึงเราก็จะไม่ยุ่งกันนะ เราเป็นคนตัวเล็กโดนบูลลี่เราก็จะอยู่อีกฝั่งนึงพวกนั้นเป็นพวกนักบูลลี่เขาก็จะอยู่อีกฝั่งนึงอยู่เป็นแก๊งของเขาแล้วก็จะโดนบูลลี่บ่อยมากเลยพอเรานอนเราก็จะต้องพับที่นอนเป็นอันเล็กๆอ่ะแล้วเขาก็เอาหมามุ้ยอ่ะ มาทาเอาไว้ มาทาไว้ตรงหมอน ตอนนั้นผมเดินเข้ามารู้สึกจะเป็นตอนเย็นหรือเปล่าดีที่มันดีที่มันไม่เกิดตอนผมจะนอนเดินเข้ามาแล้วผมก็เอ้ยถ้าไปหมอนนี่มันดูขาวๆ มันดูเหมือนมีอะไรมันติดแล้วก็เป็นผงขาวๆอ่ะผมก็เอามือไปลูบ มันมีเสียงออกมาเลยผมจำเสียงได้แม่นเลยรับเสียงมันเป็นอย่างนี้เลย แล้วมันก็ติดมือผมแล้วมันก็คันคันแบบแสบๆเจ็บๆเลย ทรมานมาก แม่งซวยชิบหาย โคตรแย่เลยเป็นอะไรที่โคตรแย่ การโดนบูลลี่นี่มันไม่สนุกเลยผมเข้าใจพวกที่โดนบูลลี่แล้วก็ออกมาเรียกร้องอะไรพวกนี้เลยแม่ง การโดนบูลลี่นี่มันทรมานเวลาเราเห็นคนอื่นโดนอะเราจะรู้สึกมีความสุขแต่ว่าเวลาเราโดนอะมันจะแย่มาก เพราะงั้นผมก็เลยไม่ค่อยอยากไปทำอะไรอย่างนี้กับคนอื่นแต่มันยังไม่จบแค่นั้นที่นอนที่มันไอ้นั่นอะที่นอนที่มันโดนหมามุ้ยไปแล้วอะ จะเอาไปทิ้งมันก็รู้สึกจะเสียดายมั้งเจ้าอาวาสก็เลยให้เอาไปเก็บไว้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ยังมีหมามุ้ยติดอยู่ แล้วก็มันมีมันมีภิกขุจะเรียกว่าภิกขุก็ไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างนิสัยไม่ค่อยดี <laughs> นานๆเขาจะมาพักที่วัดเราทีนึง เขาจะมาพร้อมกับ <laughs> ไฟฉายไม่ดิมันเป็น มันเป็นไฟแช็กอะเป็นไฟแช็กแบบกดอะแล้วก็มันก็อีกข้างนึงมันก็จะมีไฟฉายเอ่อเป็นไฟฉายที่มีรูปออกมาจากไฟฉายด้วยแล้วก็ <laughs> ไอ้รูปนั้นมันก็เป็นรูปผู้หญิงเซ็กซี่ <laughs> มันก็เอาไฟแช็กเนี่ยมาเป็นโหลเลยแล้วก็มาวางขายให้กับเณรที่เราอยู่ในวัดอะ <laughs> โคตรแย่เป็นอะไรที่โคตรจะแย่ แม่งโคตรเลวระยำมาก แล้วเขาก็รุมซื้อกัน <laughs> เณรน้อยเขาก็รุมซื้อกัน ส่วนผมไม่ซื้อนะเออ <laughs> ผมไม่ใช่แนวอะไรอย่างนั้นตอนนั้น เออแต่ว่าตอนนี้ก็คงจะซื้ออยู่แล้วมั้ง เรื่องลามกพวกนี้มันค่อนข้างมีน้อยไงรูปลามกอะไรพวกเนี้ย เอ่อตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ต อาจจะยังมีแต่ว่ามันยัง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเงี้ยมันยังมี <laughs> สองจี อยู่เลยหนังโป๊ที่เคยดูตอนแรกมันเป็นหนังโป๊มันเป็นหนังโป๊ญี่ปุ่นนี่แหละแล้วก็ถ้าจะถ้าจะดูก็ต้องรู้สึกว่าตอนนั้นจะมี Google Chrome แล้วหรือยังนะยังไม่มีมั้งเราก็จะเข้า World Wide Web กัน เข้าไปแล้วก็ไปดูพิมพ์หนังโป๊เข้าไปแล้วก็ไปดู หนังโป๊ซึ่งมันใช้เน็ต สองจี อ่ะโคตรแย่ โคตรช้า หนังโป๊ห้าวินะห้าวินี่ใช้ใช้เวลาโหลดเกือบเกือบชั่วโมงอ่ะห้าวิหรือห้านาทีนี่แหละใช้เวลาโหลดนานมาก แล้วก็ เวลาโหลดมาแล้วก็มาแจก แจกกันผ่านบลูทูธ <laughs> โคตรแย่เลย เออสารพัดจะทำเหมือนกันเราก็เราไม่แกล้งคนอื่นแต่ความเร็วของเรามันก็ไม่ได้หายไปมันก็เราก็ไปเลวอีกอย่างหนึ่งแทนไม่ใช่ว่าเราไม่แกล้งคนอื่นแล้วเราก็จะไม่เป็นคนเลวเลย ตอนนั้นยังเป็นเณรอยู่ด้วยนะ ไม่เคยเห็นอะไรอย่างงี้ไง <coughs> พอเรามีมือถือเรามีเน็ตแล้วก็ความเลวนี่มันอะไรกันมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆเอ่อภิกขุรูปนั้นไง ภิกขุรูปที่รูปที่นานๆจะมาพักทีแล้วก็เอาไฟแช็ก ที่มีรูปเอ่อภาพเซ็กซี่มาขายมันกอบโกยเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะมันเป็นพระที่แก่ๆมันแก่ๆหน่อยมีอายุหน่อยอายุราวๆหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละแล้วก็ฟันก็หล่อๆหน่อย แล้วมันก็มานอนทุกทีมันมานอนมันไม่ได้มันมันไม่ได้มีไอเหตุการณ์หมามุ้ยไงมันก็นอนสบายมันก็นอนคืนสองคืนแล้วก็ไป แต่พอเหตุการณ์หมามุ้ยผ่านไปสักพักมันก็มานอน แล้ว รู้สึกแย่เหมือนกันนะที่ทำอย่างเงี้ย ผมไม่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปเสือให้อะแต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าเหมือนเจ้าอาวาสจะรำคาญนั้นเอะอะก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาขอนอนพักแล้วก็ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาขอนอนพักแล้วก็ไปอย่างเงี้ยกะจะทำให้หลาบเลยอย่างเงี้ยมั้งก็เลยเอาที่นอนนั่นแหละเอาไปเสือให้เพราะมันนอนไม่ได้เลยนะทั้งคืน ก็จะโอ้โอ้อะไรได้ยินทั้งคืนเลยผมผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันแต่ผมก็ไม่กล้าไปทำอะไรแย่อยู่แย่โคตรๆเลยล่ะ ไอ้เราก็โดนมาก่อนนะนะแล้วก็ไปให้คนอื่นโดนอะไรวะเนี่ยจริงๆผมไม่ได้เป็นคนเอาไปเสือให้แต่ได้ยินตอนที่เจ้าอาวาสสั่งให้เอาผ้านั้นน่ะไปเสือให้เออใช่อย่างนี้แหละ <laughs> ไม่โคตรแย่เลยเหตุการณ์ตอนที่ผมไปนอนที่วัดอื่นมันเป็นวัดที่มีพระธาตุอยู่บนดอยสูงๆเราไปนอนแล้วก็มันมีพระรูปหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเณรหรือว่าเป็นภิกขุนะแต่ว่าค่อนข้างค่อนข้างโตเราซื้อเต็นท์ไปนอนเต็นท์เป็นที่ไอ้ที่เราต้องกางเองอะ แล้วก็นอนกัน นอนอยู่ ใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับอุโบสถเล็กๆแล้วก็ ตอนใกล้เช้าอ่ะตอนตอนนอนมันก็ไม่มีไม่ได้มีอะไรนะแต่รู้สึกว่าจะนอนยากมากหนึ่งอันก็ต้องนอนกันสองคนแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีอะไรเสื่อด้านล่างหลังแม่งเจ็บชิบหาย ตะปุ่มตะป่ำเป็นก้อนดินก้อนหินอะไรแม่งแทงหลังหมดเลยพอตื่นเช้ามาผมได้ยินเสียงใครตะโกนเอื้อเหมือนเหมือนเหมือนเจ็บปวดอะ แบบว่าเอื้อแบบว่าแรงมากเลยนะเอื้ออะไรเงี้ย แล้วก็ ผมก็ ลองเปิดออกไปสังเกตดู <coughs> พระรูปนั้นกำลังนอนนอนขดตัวอยู่แบบนี้ แล้วก็เหมือนเหมือนเขาปวดท้องมั้งแล้วก็ร้องเอื้ออะไรอย่างเงี้ยเอื้อแบบแรงมากเลยนะ ผมอยากจะทำเสียงดังอย่างนั้นแต่ว่าเกรงใจคนรอบๆ <laughs> แล้วผมก็ตกใจมากเลยผม ไม่รู้ว่ามันมันคืออะไรผมผมไม่เข้าใจเหตุการณ์นั้นเลยเขาเป็นอะไรหรือว่าเขาเขาทำอย่างนั้นเพราะเขาอยากจะทำหรือว่าเขาเป็นอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ผมจำเหตุการณ์นั้นได้ดีเลย อ๋อตอนเช้าผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็เหมือนจะหัวเราะ เบาๆก็มีหลายคนนอนอยู่ตรงนั้นนะทำไมมีแต่ผมคนเดียวที่เห็น <laughs> เพราะผมตื่นมามั้ง ทุกคนยังไม่ตื่นเนี่ยตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งโอเคไว้เจอกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย